อยู่รอพี่แถวนี้ใช่ไหม
สวัสดีครับสบายดี อ๋อลอง
ไม่งั้นรออยู่ คุณหาย คุณบอสหาย
เฮ้ย
หายแล้วเนี่ย เอาอยากไปดูไหมล่ะ มันก็วนกัน
รอตรงไหนรอนี่หรอไม่ใช่
ตรงนี้มันเป็นร้านอาหาร
ไม่ใช่ไม่ต้องพยายาม
อย่า
กระทงรวมแล้วกันเนาะ ถือว่านี่คือกระทงรวมแล้วกัน ระวังกระแทกคนอื่นเนาะ บอสไป
มาขอ ในกล้อง
ลายความ
ลายความอธิษฐานร่วมกันก่อนนะ อธิษฐานร่วมกันก่อนแล้วค่อยลอยเนาะ
อธิษฐานว่าอะไรดี
เอ้าไม่บอก อย่าเบียดอย่าเบียด
ให้เขาฟรีที่ทีละคน ฟรีที่ทีละคน
เดี๋ยวนายผมตกน้ำขึ้นมาผมเดือน
ว่ายเป็น
ไม่ใช่
พวกเราสาธุที่มือนะคะ หัวเขาถ่ายรูปอยู่ อุ้ยกะละเมตูด
เดี๋ยวให้ถ้าใครจะมาลอยเชิญนะครับ มีหลายพันเลย
ตำนานอันนี้คือตำนานของมอเกษตรแต่ว่าถ้ามาเป็นแฟนกันจะเลิกกัน
อ้าวและที่มาทั้งหมดนี่
ไม่มีแฟนค่ะ
ยังไม่เป็นญาติ ตอนนี้ทำไมกลายเป็นอยากเป็นญาติกันทุกคนเลย
อ้าวก็บอกให้เป็นญาติ แง่
เป็นอะไรก็ได้ครับเพราะว่าเป็นยังไงผมก็รักเหมือนเดิมครับ
เฮ้ยนี่ทีมงานวัด ได้
จะไปป่ะ ชิงช้าสักรอบ
ชิงช้าชิงช้าไหนไม่มีชิงช้า หมุนไม่ใช่ชิงช้านะ มีแต่ปลาเป้าอะไรของเขานะ
ชิงช้า
ขอบคุณมากครับ
รักเข้าเลยนะ รักเข้าเลยนะ เข้านะเข้านะ
เรียบร้อยหนึ่งตัวฮะเรียบร้อยหนึ่งตัว ได้นะครับ ได้ลูกเดียวครับ ลูกเดียวลูกละตัวฮะ บนครับทีเดียวได้เลย
โดนแน่นอน
โอ้โหได้ตัวเดียวฮะเลือกเลยครับได้หนึ่งตัวครับได้หนึ่งตัวครับ
หมี เอาหมี
เลือกได้ทุกงานครับยกเว้นเครื่องเสียงครับกับพนักงานไม่ได้ฮะ เป็ดได้นะเป็ดข้างบนยังมีเป็ดเหลืออยู่นะฮะ เป็ด นี่ฮะลอสโซ่
มังกรดีกว่ามังกร
เอาอะไรเอาวิธีเดียวกัน โดเรมอนนะครับ ขอโทษนะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวเอานี่ลงกันนะ จะหมดร้านแล้วครับจะหมดร้านแล้วครับ ช่องใจช่องใจครับ สามลูกหนึ่งตัว เริ่มมือใกล้เลยครับ ต้องเคยรับกระบี่กระบองไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมอธิ เล็งย่อปลาเราอย่าไปปลาข้างล่างเวลาปลาต้องปลาบนเดี๋ยวใจเย็นเรื่องเข้าไปใกล้เลยครับเล่งปลา โอ้โห สูงสูงครับสูงสูง จุด mark ของมันคืออยู่ปลายๆฮะจุด mark มันอยู่ปลายๆ อีกแล้วโอ้โห สองตัว สองตัวโอ้โห มีภูโอ้โห ได้สติไม่ดีครับสติไม่ดีครับ มันไม่ดีครับเพราะมันมีรอยครับมันมีรอยขาดอยู่ครับ เอาอะไรเดี๋ยวเอาแก้บนมา นี่เพื่อนมา
โอ้ยมังกรน่ารัก
หมดแล้วครับสามลูกครบแล้วครับ ลูกเดียว50 บาทถ้า100นึงก็3ลูกครับครบแล้วครับ3ลูก
ใช่ ไม่มีใครถือนะ ใครจะเอาเลยเอามอบให้ผู้โชคดีแล้วกันเอามอบให้ผู้โชคดี
อ้าวผู้โชคดีฮะ ผู้โชคดีถือก่อนครับ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับโอ้
เอากลับยังไงก่อนโอ้ย
เป็นอมรครับประตูอมรแล้วก็ออกถ้าเกิดออกตรงนี้ได้ถ้าเกิดพี่กัน
เขาจอดรถไปหาไม่เจอไปธนาคาร โอ้โห
เหรอ
ได้เดี๋ยวผมทุกคน BTS ก็ได้
จองที่ BTS เชิญเลยครับเชิญข้างหน้าเลยครับเชิญข้างหน้าเลย
อันนี้เสื้อสีอะไรอะคะ
ชมพู บอสรออยู่นี่แหละ เพราะมันตรงนี้จอดง่ายสุด
ส่งแล้วนะครับส่งแล้ว โอเค